Walther P38 ตัวนี้นะครับ ใช้กระสุนขนาด 9 มม นะฮะ ความยาวของลำกล้องอยู่ที่ 6 นิ้วนะฮะเขาได้ผลิตเอามาใช้ในภารกิจสงครามโลกครั้งที่ 2 นะครับ ตามข้อมูลเนี่ย ว่ากันว่าผลิตออกมาร่วมล้านกระบอกเลยทีเดียวนะฮะสำหรับ P38 9 มม นะครับ ดูกลุ่มกันนิดนึงครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ J Action Guy วันนี้ผมก็มีปืนอีกหนึ่งกระบอกนะครับ มา test ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เป็นปืนที่ผมเคย ทำรีวิวเอาไว้แล้วนะฮะ แต่ยังไม่ได้ test ยิงวันนี้เลย มีโอกาสนำกลับมา test ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ มาดูตัวปืนกันครับ ตัวนี้นะครับ สวยงามมากเลยคลาสสิกด้วยนะครับตัวนี้ เจ้าตัวนี้คือ walther P38 นะครับ walther P38 เป็นปืนจาก ฝั่งเยอรมันนะครับ walther P38 เนี่ยเป็นปืนที่ได้รับการผลิตออกมาอย่างแพร่หลายรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะ คือโดยในปี 1940 ถึง 1945 เนี่ยเขาได้ผลิตเอามาใช้ในภารกิจสงครามโลกครั้งที่ 2 นะครับ ตามข้อมูลเนี่ย ว่ากันว่าผลิตออกมาร่วมล้านกระบอกเลยทีเดียวนะฮะสำหรับ P38 9 มม นะครับ walther P38 เป็นปืน ผมจะเรียกว่ายังไงดีเป็นปืนระบบกึ่งอัตโนมัตินะฮะที่ยิงได้ทั้ง double และซิงเกิลเนี่ยเป็น กระบอกแรกของโลกนะฮะคือเป็นต้นแบบนะครับคือเป็นต้นแบบ โดยระบบการทำงานของตัวปืนก็คือเป็นระบบ recoil นะครับ เพื่อนๆดูตัวปืนรอบๆนะครับ สวยงามคลาสสิกนะฮะ เจ้า walther P38 นะครับมันได้ถูกผลิตออกมาเป็น 2 เวอร์ชันละกันนะฮะโดยเวอร์ชันที่ทำผลิตป้อนกองทัพมันนะฮะ ตัว frame ปืนเนี่ยมันจะเป็นเหล็กนะฮะส่วนสไลด์เป็นเหล็กอยู่แล้ว แต่ที่ผลิตขายทั่วไปนะครับตัว frame จะเป็นอลลอยนะฮะตัว frame เป็นอลลอย walther P38 ตัวนี้นะครับใช้กระสุนขนาด 9 มม นะฮะ ความยาวของลำกล้องอยู่ที่ 6 นิ้วนะฮะ 6 นิ้ว ในลำนั้นมี6เกลียวเวียนขวานะฮะเป็น6เกลียวเวียนขวา ส่วนเรื่องของไกนะฮะน้ำหนักไกผมวัดได้อยู่ที่ประมาณ5ปอนด์นะฮะ5ปอนด์ แล้วก็ยังมีระบบ safe นะครับ safe ห้ามไกนะครับ อีกทั้ง เวลาเราขึ้นลำนะครับเวลาเรา safe มันก็ลดนกไปด้วยนะฮะ เห็นไหมครับ ส่วนศูนย์นะฮะ ตายตัวนะครับศูนย์เนี่ยปรับอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นปืนเขาออกแบบมาเป็นปืนต่อสู้นะฮะศูนย์หน้าศูนย์หลังปรับอะไรไม่ได้ สวยงามครับเพื่อนๆอ๋อปลดแม็กนะฮะก็ปลดตรงนี้ ปลดตรงนี้ ตรงนี้นะฮะจะมี ที่ล็อกอยู่ นะครับ สังเกตนะครับปืนที่ใช้ในภารกิจสงครามสมัยก่อนเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะมี ห่วงเหล็กนะฮะ เขาจะมีห่วงเหล็ก ก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลอง test เจ้า P38 ตัวนี้นะฮะให้เพื่อนๆได้ ดู feeling ของตัวปืนกันโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับเดี๋ยวผมก็จะลอง test เจ้า walther P38 ตัวนี้ให้เพื่อนๆได้ดู feeling ของตัวปืนกันนะครับว่ากลุ่มมันจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวลองดูกันครับ ไปดูกลุ่มกันนิดนึงครับ กลุ่มถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ แม้จะต่ำไปสักนิดหนึ่งนะฮะ กับตัวนี้ครับ walther P38 ระยะ 10 เมตรครับ ครับก็สำหรับ walther P38 นะครับวันนี้ผมก็ได้ทำการ test ให้เพื่อนๆได้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นปืนที่ คลาสสิกนะฮะเป็นปืนเก่าแล้วด้วยนะครับยิงดีนะฮะกลุ่มโอเคเลยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง J Action Guy ไว้นะครับในรอบหน้าถ้ามีปืนใหม่เข้ามาหรือว่ามีปืนเก่าที่ผมยังไม่ได้ test แล้วมีโอกาสได้นำกลับมา test ให้เพื่อนๆได้ดูจะได้ไม่พลาดในการรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ